เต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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับร้านอาหารสุดป่วนไดอารี่
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงครับวันนี้จะพาไปดูอะไรเจ๊
ก็วันนี้นะคะเจ๊จะมาบอกวิธีการก่อกวนเพื่อนค่ะบอกเลยเจ๊ถนัดเรื่องนี้มากมีหลายวิธีมีเป็นร้อยมีเป็นพันเป็นล้าน
และคนคนนั้นก็คือผมใช่ไหม
อะไร ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ก็วิธีนี้นะคะทุกคนอาจจะไปทำได้นะคะแต่ต้องระวังหัวคุณจะแตกนะคะบอกก่อน อย่าไปทำเลยได้โปรด
<laughs>
ใครเกาหัว
ได้ยินเหรอ
โอเคก็ไปรับชมกันได้เลยนะคะ วิธีก่อกวนเพื่อน 1. พูดกรอกหูเวลาคนคิดเงิน
เช็คบิลด้วยครับ ครับผมได้เลยครับรอสักครู่นะครับ ครับครับ ลูกค้าคนนี้รู้สึกจะสั่งสเต็กไก่ใช่ไหมโต๊ะหนึ่ง ก็บิลทั้งหมดนะครับลูกค้าก็จะมีสเต็กไก่ใช่ไหมครับราคา49บาทแล้วก็จะมีสเต็กหมูในราคา 59 บาทนะครับเฮ้ย
25 บาท
เดี๋ยวใหม่นะครับลูกค้าก็จะมีสเต็กไก่49บาทใช่ไหมครับบวกกับสเต็กหมู 50บาทนะครับ
49บาท 50บาท 23บาท 200บาท
แล้วก็จะบวกกับโอ้ย
25 บาท
เอาใหม่นะครับคุณลูกค้าก็จะมีสเต็กไก่ราคา49บาทครับแล้วก็สเต็กหมู 13 บาทครับน้ำแข็ง 11บาทน้ำแข็งเปล่าๆ1บาทครับผมโอ้ยเจ๊
13บาท 11 บาท 10บาท 1บาท 2 บาท 4บาท
โอ้โห สเต็กไก่49บาทนะครับแล้วก็จะมีสเต็กหมู2บาทนะครับแล้วก็จะมีสลัดผัก 35 บาทน้ำโคลา10บาทนะครับแล้วก็
13 บาท 2 บาท 11 บาท 14 บาท 20บาท
น้ำแข็ง20บาท
2เดินขวางทาง
โอ้ ปวดจิ้งจอกเฉยเลยโอ้ยโอ้ยไปเข้าห้องน้ำที่ห้างดีกว่า เอ้ยอ้าว เจ๊หวัดดี
หวัดดี
ผมไปก่อนนะเจ๊โอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเจ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเจ
เอ้ยเจ๊
ฮะ
จะมาขวางทำไมเนี่ยหลบทางหน่อยดิ
โอเคโอเค
โอ้ย เฮ้ย
โอเคโอเค
เจ๊ เอางี้นะเจ๊ไปขวานะส่วนผมไปซ้ายโอเคไหม
ฮะ อ่ะ โอเค
โอเคฮึบ
เฮ้ยเจ
เอาเจ๊ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ
เจ๊ โอ้ยเจ๊อะไรของเจ๊เนี่ยผมปวดฉี่
อ๋อปวดฉี่ก็ไปฉี่ดิ
ก็จะไปอยู่นี่ไงเจ๊มาขวางทางผมเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยเอ้ย
เออ ไปได้ไงวะ
ไปไหนยังไม่ได้ไปเลยอยู่นี่ เจ๊โอ้ยหลบ ไปหลบไปเจ๊หลบไป
ไม่หลับไม่หลับไม่ห้ลับ
โอ ยปวดฉี่โว้ย
3. เปิดเครื่องดูดฝุ่นตอนกำลังดูหนัง
เฮ้ยได้พักสักทีหนึ่ง เหนื่อยไปหมดเลย ดูหนังสักหน่อยดีกว่า แบบนี้เนี่ยฉันก็ได้รู้ตัวคนร้ายแล้ว ใช่และคนร้ายก็อยู่ในหมู่ของพวกเรา
โอ้
โอ้ย ตอนนี้นี่คลายแม็กเลยนะเนี่ยก็คือ เฮ้ยเจ๊ทำอะไรเนี่ย
อ่ะจะดูดฝุ่นให้นายไง
มาดูอะไรตอนนี้โอ้โหปกติก็ไม่เห็นเจ๊ทำเลยผมดูหนังอยู่
ฉันจะทำความสะอาดให้โอ้ยเงียบๆไป
โอ้โหมันเงียบเงียบอะไรเล่ามันบ้านผมเจ๊ก็ไปทำที่บ้านเจ๊สิผมจะดูหนัง
4. ผู้จิบปากจิบคอทำเสียงเด็ก
อืม อืม
นายอาม
อืม
ฉันขอสเต็กไก่นะ
อ่ะได้ครับ
โอเค เด็กเลี้ยงแกะดูแลฝูงแกะใกล้ป่าทึบไกลจากหมู่บ้านนะ
อืม อะไรของเขาวะน่ะ
ไม่นาน เขาก็พบว่าชีวิตในทุ่งหญ้าแสนช่างน่าเบื่อเหลือทน
อือหือ
โอ้ยความบันเทิงที่ได้มามีเพียงแค่
เออ เจ๊เจ๊เจ๊
อะไรหรอ
<laughs> วันนี้คอเป็นไรครับเนี่ยฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรนะ
มาทำอะไรเนี่ยเอา
ฉันก็มาอ่านนิทานให้นายฟังไงล่ะ
คือก็รู้แล้วก็สั่งสเต็กไก่แล้วกินเงียบๆไม่ได้หรอ
โอ้ยก็ฉันอยากอ่านตรงเนี้ยหนาไม่ได้หรอ
ก็มัน ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอ้ยเอาละนะในวันหนึ่งขณะที่เขานั่งมองแกะและผืนป่าอันสงบเสงี่ยมพร้อมทั้งครุ่นคิดว่า
เน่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 ครับว่าไงครับ
จะทำอย่างไร จะได้เจอหมา
ไอคนนั้นมันเป็นอะไรของมันเหรอ
ป่า คิดถึงแผนการที่สร้างความสนุกสนานให้กับตัวเองได้แบบเมื่อกี้นายมากนี่นะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่ปกติอะครับวันเนี้ย เออ <laughs>
ฮะนายพูดกับฉันเหรอ
ไม่ได้พูดกับเจ๊เลย
ขำอะไร ฮะ
โอ้ย เจ๊
นี่นะฮะ อะไร
น้ำมะนาวไว้เจ๊
อ๋อยก็ฉันเสียงสองแบบนี้แหละเป็นปกติฉันเสียงใสอย่างนี้แหละปะ
อืมเหรอ
เวลาคุยกับคุณหมาฉันก็เสียงแบบนี้อ่ะ
อ๋อเหรออ๋อโอเค ไม่อยากจะนึกภาพเลยแฮะถ้าเกิดได้เจ๊เวอร์ชั่นนี้มาคงจะวุ่นวายกว่าเดิมน่าดูเลย
ไปคิดถึงแผนการที่จะสร้างความสนุกสนาน
เจ๊พอแล้วบ้าง
อ๋อ
อ้าวเสียงเก่าปกติแล้วเหรอเจ๊
เจ็บคอ
<laughs>
5ร้องเพลงอะไรก็ได้กอกหูกอกเข้าไปกอกเข้าไปเลย แค่เรายิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจนั้นผมน่ะเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม
อะไร
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม
อะไรของเจ๊เนี่ย
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหมแค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม
อะไรวะนะ โอ้ เก็บจานเก็บแก้วก่อนดีกว่า
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหมแค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม
ฮะ โอ้ย กลับบ้านดีกว่าเราป้าครับ ผมขอกล้วย
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม
ว่างเหรอ เฮ้ย อาบน้ำ
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห อยู่บ้านอาบน้ำก็ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย โอ้ย
แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ผมนั้นเลี้ยวมองคุณน่ะรู้ไหม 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 แค่รอยยิ้มคุณคนเดียว
เฮ้ย แค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจของผมนั้นเลี้ยวก่อนคุณน่ะรู้ไหม โอ้ยทั้งวันเลยได้ยินแต่เพลงได้ไม่รู้ร้องอะไรนักหนา โอ้ยเจ๊เอ้ยแค่รอยยิ้มคุณคนเดียวคนเดียวทำให้ใจของผมนั้นเลี้ยวก่อนคุณน่ะรู้ไหม ถ้าอยากฟังก็ไปฟังที่รถมิวสิกนะครับพี่เต้เขาร้องก็เพลงนี้
แค่รอยยิ้มคุณนะคนเดียวคนเดียว
เฮ้ย
6กินเสียงดัง
หูย เดี๋ยวดิ
เอายัง
เดี๋ยว อย่างรีบอ่ะ คืออะไรคือหิวจริงๆเหรอ หูยเมื่อกี้ก็พลาดจุดไคลแม็กซ์ไปแล้วด้วยอ่ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้มันกำลังจะบอกคนร้ายคนที่สองแล้วเนี่ย คือ เฮ้ย เจ๊กินเบาๆหน่อยดิฉากในหนังกำลังมันเลย เจ๊เบาๆหน่อย เคี้ยวเยอะดิเคี้ยวใช้เคี้ยวเยอะ โอ้ยผมดูหนังอยู่ เจ๊กินขนมหรือเจ๊กำลังรบกับใครเนี่ย กินดิกิน คือขนมมันตีกันในปากเจ๊เหรอผมดูหนังอยู่เนี่ย เฮ้ย เศร้าใจแฮะ โอเคคัด พอแล้ว
7ปิดไฟห้องน้ำ
เฮ้ย สดชื่นอาบน้ำสบายใจจังอาบกี่ครั้งก็ยังสบายเฮ้ย เฮ้ย ไฟดับเหรอเฮ้ยหน้าลางๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนใครอยู่ข้างนอกครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วตอบได้ยังไง
ก็ตอบได้อ่ะ
เจ๊เปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยจะปิดทำไมเนี่ยโอ้โหมันมองไม่เห็นมันมืดโอ้ย
ไม่เปิดจะให้ก็ไม่เปิดอ่ะ
เปิดเจ๊
ไม่เปิด
เปิด
ไม่
เปิด
ไม่
เปิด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 
ไม่เปิดไม่มาเปิดก็ได้
เปิดยัง
เปิดแล้ว
จริงๆเปิดเอาเองก็ได้นี่หว่า
8แกล้งให้รอเข้าห้องน้ำ
อุ้ยปวดท้องปวดท้องโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันล็อกอ่ะ เออ ฮัลโหลครับใครอยู่ข้างในครับ
ไม่มี
ไม่มีได้ไงเราไม่มีแล้วตอบมาได้ยังไงเจ๊มาทำอะไรห้องน้ำบ้านผมเนี่ย
ซักผ้ามั้งฉันอื้ออยู่ในสี่พอดีส้วมในบ้านฉันมันตัน
โอ้ยทำไมต้องมาลำบากบ้านผมทุกครั้งเลยเจ๊เสร็จหรือยังผมปวดขี้ อุ้ย
กำลังล็อกอยู่เลย
เปิดเข้าไปเปิดเข้าไปนี่ เดี๋ยว ไม่ได้ขี้มา8 ปีแล้วเหรอ เสร็จยัง เจ๊อุ้ย เจ๊จะมาแล้ว เจ๊ผมจะมาแล้วเสร็จหรือยังเจ๊ ไม่ต้องออกมาแล้วแหละอยู่ในนั้นไปเลย
9ดูดน้ำเสียงดัง
เฮ้ยสดชื่น เจ๊ เจ๊ ยังดูดหนักๆนะ หนักๆเลย โอ้ย เดี๋ยว ขอสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ไปหาโหลดซาวหน่อยไหม ทำซาวเองไม่ไหวนะ
ขอสุดท้ายอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม พอแล้วเจ๊โอ้โห สดชื่นขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นไง แน่นไหมท้อง
แน่นไม่ใช่น้ำอัดลมนะลมเนี่ย หลายเทคเหลือเกิน
โอ้ย
ไปหลบซาวเหอะนะขอร้อง
โอ้ย ทำขนาดนี้เจ๊เดี๋ยว
อะไร อะไรฉันอุตส่าห์แต่งหน้ามาออกทีวีทำไม
สาบานมาแต่งหน้า
ออกทีวีทั้งทีจะแต่งหน้าไม่ได้เหรอสาบาน
ไม่ใช่เอาสีเทียนมาขีดตาใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> คนบ้านไหนเขาแต่งหน้ากันแบบนี้อะเจ๊เอาช่างเถอะโอเคครับเป็นไงครับกับ Minecraft Diary ในตอนนี้ครับก็น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับวิธีที่เจ๊ทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รบกวนคนอื่นนะและทำให้คนอื่นลำบากใจด้วยนะครับดังนั้นไม่ควรเอาไปทำตามครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าสนิทมากๆก็ทำตามไปเลยค่ะแบบคนเนี้ยแบบหมั่นไส้มากๆก็ทำไปเลยค่ะ
นี่
เฮ้ย
โอ้ยเห็นหน้าแล้วก็ไม่อยากจะเห็นมองเลย
โอ้โห กังฟูไปที
<laughs> ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยนะคะแล้วก็คลิปของเรานะคะมาทุกวันพฤหัสค่ะ
มีมาประจำแล้วนะครับทุกวันพฤหัสนะฮะมีอะไรคอมเมนต์เหมือนเดิมครับเดี๋ยวใน part หน้าเราจะหยิบมาอ่านฮะเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย